คุณผู้ชมคะในขณะที่ตอนนี้ผลตอบแทนในตลาดเงินนะคะก็เรียกได้ว่ามีอัตราผลตอบแทนที่อยู่ในระดับต่ำถ้าเทียบกับตลาดเงินทั่วไปแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนโยบายในท้องตลาดนะคะมาดูที่ในฝั่งของตลาดทุนกันบ้างนะคะความผันผวนที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทยก็อาจจะทำให้ตอนนี้เองเป็นความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของการลงทุนเราจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงให้เหมาะสมค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงการลงทุนหุ้นกู้นะคะอย่างที่เคยประชาสัมพันธ์ในรายการคู่ชิงคู่ชิงคู่แชมป์กันไปนะคะว่าทางบริษัท
ครับ ครับ
ที พี ไอ โพลีนนั้นได้มีการออกหุ้นกู้ออกมานะคะและแต่งตั้งให้ทางบริษัททาง ซี ไอ เอ็ม บี เป็นผู้จัดการจัดจำหน่ายนะคะจะมีรายละเอียดอย่างไรและก็น่าสนใจในการลงทุนขนาดไหนนะคะช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผลิตภัณฑ์การออมและที่ปรึกษาการลงทุนสายธุรกิจรายย่อยของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนนะคะเรานั่งอยู่กับคุณดุษณีเกลียวปฏินนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นสำหรับครั้งนี้ ที พี ไอ โพลีนนี่จะออกกี่ชุดครับทั้งหมด
ค่ะ ครั้งนี้นะคะออก ห้า ชุดค่ะนะ
อืม
ค่ะ
คะ ก็มีตั้งแต่ สาม ปีไล่ไปถึงเจ็ดปีเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปี
สาม ปี สี่ปีห้า
สี่ปี ห้าปีปีเจ็ดปี
ปีหก ปีแล้วก็เจ็ด ปีค่ะ
ค่ะซึ่งทั้งหมดนี้มีมูลค่าเขาเรียกว่าสูงมากๆหลักหมื่นล้านบาทเลย
อืม
ใช่ค่ะ หมื่นเจ็ดพัน ล้านค่ะ
โอ
ค่ะซึ่งไซส์ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะต้องถามถึงวัตถุประสงค์ในการระดมทุนในครั้งนี้ค่ะ
้ ครับ
ทาง ที พี ไอ จะเอาเงินไปชำระคืนเงินต้นนะคะ แล้วก็เงิน
ค่ะ
ครับ
กู้ที่เคยกู้เอาไว้ที่กู้ในเงินตราต่างประเทศค่ะ
ค่ะซึ่งจะส่งผลดีกับบริษัทของ
ถูกต้องค่ะ
ที พี ไอ โพลีน
เพราะว่าถ้าเกิดทุกตอนนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตแล้วเนี่ยจะเห็นว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ
อ๋อ
วันนี้
ค่ะ
ครับ <chuckles>
เราก็อยากจะไปเที่ยวกันทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเอาไปคืนปุ๊บเนี่ยด้วยเงินกู้เท่าเดิมเนี่ยเขาคืนเงินกู้ที่น้อยลง
ครับ
อืม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยแล้วระดมทุนในช่วงนี้เพื่อที่จะนำไปต่อยอดในการของคืนตัวของ
เงินกู้ต่าง
เงินกู้ต่าง
เงินกู้ต่างประเทศ
ประเทศ
ประเทศ
รวมถึงไปลงทุนด้วยค่ะ
ครับ
ลงทุนไปลงทุนด้วยก็ใช้โอกาสนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วหุ้นกู้ที่ออกมามูลค่าสูงถึง
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะในทั้งหมดนะคะมีกี่ซีรีส์และอัตราผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างคะ
มีทั้งหมด ห้า ซีรีส์นะคะมี
ค่ะ
ครับ
ห้าชุด ชุดที่หนึ่งเนี่ยคือ สาม ปีนะคะ ให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
เป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ตั้งแต่วันแรกนะคะ ชุดที่สองเนี่ยก็เช่นกัน คืออัตราดอกเบี้ยคงที่ตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
คือทุกซีรีส์ของเราเป็นอัตราคงที่ตั้งแต่วันแรกทั้งหมดเลยนะคะ
อ๋อทั้งหมด ครับ
ค่ะ
สี่จุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ สี่จุดสี่ นะคะสำหรับสี่
ครับ
ปี สำหรับ ห้า ปีเนี่ยคือก็คือ สี่จุดหกห้านะคะ
ครับ
ค่ะ
หก ปีก็คือ สี่จุดเก้า แล้วก็ เจ็ด ปีคือ ห้าจุดสอง ค่ะ
ค่ะโดยระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการออมนะคะในการลงทุนว่าเราต้องการที่จะใช้ระยะเวลาในการลงเงินนานขนาดไหน
อืม ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะเอ๊ะหลายคนก็สงสัยว่าถ้าสมมุติว่าไปซื้อที่เจ็ดปีอย่างนี้แล้ว
เออ ครับ
สมมุตินะคะในอนาคตอัตราดอกเบี้ยนโยบายเกิดปรับขึ้น อัตราผลตอบแทนในตลาดเงินเกิดปรับขึ้น อย่างนี้แล้วเราจะมีสภาพคล่องยังไงบ้างสำหรับการถือหุ้นกู้ชุดนี้ค่ะ
คือต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยในแง่ของการลงทุนซื้อหุ้นกู้ในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราสามารถจะหา liquidity คือสภาพคล่องได้สองแบบ
ค่ะ
ครับ
แบบที่หนึ่งคือ ซื้อขายในตลาดเลย
ตลาดรอง
นะคะตลาดตลาดรองเลย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าประเทศไทยตลาดรองยังความ active จะน้อยกว่าสิงคโปร์ค่อนข้าง
สภาพคล่องรู้สึกจะ
ครับ
นะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
อึดอัดหน่อยนะคะ
หรือถ้าไม่งั้นคือว่าเปลี่ยนมือกันเองหรือมาที่ธนาคารก็ได้
ค่ะ มาที่ธนาคารก็ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ทางธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยเราเองเนี่ยก็มีการ set credit limit ให้กับหุ้นกู้ตัวนี้
ค่ะ
ถ้าลูกค้าต้องการนำมาขายคืนก็ขายคืนได้เลยนะณราคาตลาดณวันนั้นเลยค่ะ
ครับ
หน้าราคาตลาดณวันนั้นเลยสมมุติว่าถือไปถือ
ใช่ค่ะ
เจ็ด ปีอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
อัตราผลตอบแทนที่ที่เราซื้อ fixed rate อยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ค่ะ
โดยเราหักอัตราเสียภาษีผลตอบแทน
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องค่ะ
ครับ
เรียบร้อยแล้ว ผ่านไปสัก สี่ ปี
ก็เหลือสามปี
อ่า เหลือสามปี
ใช่ไหมคะ
เกิดสมมติอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินขึ้น เราอยากจะเปลี่ยนมือได้ไหมคะ
ครับ
เปลี่ยนมือได้ค่ะทีนี้ต้องบอกว่าเวลาที่เราดูดอกเบี้ยเนี่ยจะสังเกตว่าดอกเบี้ยนี่มีการเปลี่ยนแปลงตามเทนเนอร์ด้วยระยะเวลา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยิ่งยาวยิ่งสูงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราถือออกมาแล้วเนี่ยในที่สุดเนี่ยหน้าตั๋วของเรายังเป็น ห้าจุดสอง อยู่แต่ว่าเวลาในวันเวลาเหลือจริงๆเหลือแค่สามปี
ครับ
ค่ะ
ผลก็คือว่าเราจะขายได้พรีเมียมคือขายได้ราคาเกิน
อื
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูว่าวันนั้นในตลาดเนี่ยราคาราคาอัตราดอกเบี้ยมาตรฐาน
ม ค่ะ
ครับ
มันสูงขึ้นขนาดไหน
ค่ะ
ถ้าค่อนข้างทรงๆอย่างนี้หรือขึ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็น่าจะขายได้ในราคาที่พรีเมียม
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วเรื่องเรื่องของอ่าความถี่ในการรับผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ได้ดอกได้ดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนค่ะแล้วก็เงินต้นคืนเมื่อสิ้นงวดค่ะคือสิ้นครบกำหนดค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ทุกไตรมาส
ทุกไตรมาส
ค่ะ
ปีนะฮะแล้วถ้าเป็นแบบนี้ถ้าหลายคนที่สนใจที่จะซื้อทั้งห้าซีรีส์ที่ทางด้านของคุณดุษณีบอกไปมีการเสนอขายหรือการจองขั้นต่ำไหมครับ
ค่ะ เออมีการจองจองขั้นต่ำเนี่ยนะคะต่อหนึ่งหนึ่งใบจองเนี่ยคือ
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทแล้วก็ตัวคูณ
ค่ะ
อ๋อ
ทวีของ หนึ่งแสน
มีเพดานด้านบนไหมคะ
อะฮะ
เอ่อไม่มีค่ะ
โอ
<laughs> แต่ว่ามีเพดานด้านล่างอยู่ที่
้
หนึ่งแสนบาท
หนึ่ง
ใช่ใช่
ต่อหนึ่ง
แสนบาท
คือจริงๆต้องบอกว่านี่เป็นมาตรฐานของหุ้นกู้เลยนะคะ
ราย ค่ะ
ครับ
หนึ่งแสน บาทค่ะ
ค่ะ หนึ่งแสน บาทด้านล่างก็คือเพดานซื้อขั้นต่ำเท่านี้
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ซื้อได้จำนวนสูงสุดแล้วแต่คุณจะเลือกเอานะคะ
ค่ะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าต้องรีบนิดนึงนะ
ครับ
ต้องรีบนิดนึงใช่ไหมคะ
คะเพราะว่ามีหลายๆซีรีส์ที่มีความต้องการค่อนข้างเยอะ
โอ้โฮ
ค่ะ
อาจจะเดินไปวันนี้เพราะเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่สามที่เราออกแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อ๋อครับ
บางซีรีส์อาจจะที่เราอยากจะได้จริงๆอาจจะหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องรีบไปที่ธนาคาร ซี ไอเอ็ม
ใช่ค่ะใช่
บีนะคะ ทีนี้พูดถึงหุ้นกู้หลายคนจะต้องคิดถึง เครดิตเรตติ้งนิดนึง
ถูกค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่การันตีว่ามันมีความเสี่ยงขนาดไหน
ครับ อืม
อืม
สำหรับการลงทุนนะคะ
ค่ะ
ทาง ที พี ไอ โพลีนออกหุ้นกู้ในครั้งนี้อันดับเรตติ้งอยู่ที่บริเวณไหนคะ
ครับ
Triple B plus นะคะคือสาม
ค่ะ
บี บวก
ครับ
คือ investment grade
นะคะ สาม บี บวก investment grade คือในแง่ของการทำ
ค่ะ
rating ตัวนี้ได้ได้รับ rating จาก ทรีส นะคะ
ครับ
ค่ะ
rating เนี่ยที่เรียกว่า investment grade คือลงทุนได้เนี่ยก็คือถึงขั้น สาม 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 บี นะ
ค่ะ
ครับ
Triple B นะคะตัวนี้ก็คือมากกว่าขั้นต่ำเนี้ยสองสองขั้นคือมันก็จะมี Triple B minus Triple B แล้วก็ Triple B plus ของเราเนี่ยคือ
ครับ
อืม
เพิ่มอีกในสองสอง step ค่ะ
ซึ่งอยู่ใน investment grade ตรงนี้นักลงทุนถือก็สบายอกสบายใจได้
ถูกค่ะ ใช่ค่ะจริงๆจริงๆเคยมีคนถามหลายครั้งนะคะบอกว่า
ค่ะ
ทำไม เกินลูกค้าก็ถามบอกว่าทำไมเวลาที่จะเลือกหุ้นกู้จะดูยังไง
ค่ะ
นะคะอันนี้คือต่อยอดตรงนี้เลยหุ้นกู้ต้องบอกว่าต้องดูบริษัทด้วยว่ามีสภาพคล่องไหมภาวะการเงินเป็นยังไงแล้ว
ครับ ครับ
ในแง่ของอุตสาหกรรม
ครับ
ค่ะ
อุตสาหกรรมเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วมีแนวโน้มอะไรบ้างซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ชำนาญแล้วก็ให้เรตติ้งเนี่ยเขาเอเจนซี่เขาจัดก็ได้
ค่ะ อืม
ซึ่งวันนี้คือเขาก็ไปจัดมันเรียบร้อยแล้วเพิ่งจัดอาทิตย์ที่แล้วเสร็จ
ครับ
ค่ะ
นะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็สบายอกสบายใจได้
ครับ
ค่ะ
Triple B Plus นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงโอกาสในการระดมเงินทุนก็นำไปต่อยอดด้วย
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นชำระหนี้เงินกู้ แล้วก็ลงทุนต่อเนื่องด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ใครที่สนใจนะคะ ไปติดต่ออะไรยังไงดีคะสำหรับการจองซื้อตอนนี้จะไปทันไหม สมมติอยากได้ซีรีส์ที่แบบว่ายาวๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อก็ก็ยังมีค่ะยังมียังมีขายอยู่วันนี้
ค่ะ
ครับ
วันนี้ในแง่ของตัวหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมีห้าซีรีส์นะคะถ้า
ค่ะ
ครับ
สนใจก็ติดต่อไปที่ได้ที่ธนาคาร ซี เอ็ม บี ไทยทุกสาขานะคะแล้วก็ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะลองโทรไปถามรายละเอียดก่อนที่ call center เราก็ได้นะคะ
ครับ
หกสองหก เจ็ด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 นะคะหรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ลองเข้าเว็บไซต์ของธนาคาร
ค่ะ
ซี เอ็ม บีก็ได้นะคะก็
ครับ
ค่ะ
ไปดูรายละเอียด ค่ะ
ค่ะ สำหรับคำแนะนำสำหรับกลุ่มของลูกค้า ซี เอ็ม บี นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะกระจายความเสี่ยงในการลงทุน
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะทำไมเราถึงจะต้องมาเลือกลงทุนหุ้นกู้คะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยมีต้องเราต้องจัดพอร์ตเรียกว่า core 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 port คือว่าพอร์ตที่
ค่ะ
เราตั้งใจว่าปีนี้เราจะจัดอย่างนี้แล้วล่ะด้วยภาวะเศรษฐกิจนู่นนั่นนี่และเป็นอย่างนี้อีกอันหนึ่งคือดิฉันเรียกว่า satellite trading
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ trading พอร์ต trading ค่อนข้างซบเซานะเหนื่
เหนื่อย
<chuckles> ครับ
อยมากไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนประเทศ
<laughs> ค่ะ
เออ
อะไรก็แล้วแต่จะเหนื่อย
ค่ะ
ครับ
มากนะประเทศไทยเองก็จะค่อนข้างแย่เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องให้น้ำหนักกันในแง่ของ core port พอสมควร
ค่ะ
ตัวนี้หุ้นกู้เนี่ยจะเป็นทาง ทางออกการลงทุนจริงๆเป็นการตอบโจทย์เพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณไม่ต้องหวั่นไหวอะไรแล้วเวลาเลือกลงทุนอย่างอย่างหนึ่งนะคะถึงแม้จะบอกว่าแบงก์เราเนี่ยมีการ offer ให้นะคะ
ครับ
อยากจะให้เป็นการลงทุนที่ดูก่อนว่าเราตั้งใจจะลงทุนยาวยาวนานแค่ไหน
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆเคยเจอค่ะเคยเจอที่ ลูกค้าเป็นคุยกับลูกค้าลูกค้า
ครับ
ถือเงินฝากประจำสามเดือนมาสิบปี
ค่ะ
คือโรไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ถามมาว่าเผื่อพี่จะใช้เงิน
อืม
พี่ก็เลยโร
อ๋อ
วันนี้เงินฝากประจำอยู่ที่ประมาณบาทยี่สิบห้าถึงบาทห้าสิบ
เสียภาษีอีก
เสียภาษีอีกนะคะก็เลยก็เลยพยายามปรับพอร์ตกันซึ่งลูกค้าถามว่าวันนี้เงินฝากเนี้ยมันคุ้มครองอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบ ล้านนะคะ
ค่ะปี
ครับ
สิบเอ็ดสิงหานะคะ
หน้า ค่ะ
ยี่สิบห้า แล้วนะคะปีหน้าจะเหลือล้านเดียวนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือก็อยากให้เป็นทางเลือกการลงทุนค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับลูกค้าอื่นๆที่ไม่เคยใช้บริการธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย สามารถมาซื้อหุ้นกู้ที่ไบโพลีนได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เดิน walk in เข้าไปได้เลยค่ะ สาขาของเรามีทั่วประเทศค่ะ
ค่ะก็สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่
ครับ
ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 นะคะหรือที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ทางด้านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผลิตภัณฑ์การออมและที่ปรึกษาการลงทุนนะครับ ของทางธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ครับ คุณดุษณีเกลียวปฏินนท์ครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ค่ะต้อง
มาก
ขอบคุณ
ขอบพระคุณนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ต้องย้ำกันอีกนิดนะคะว่าหุ้นกู้ขายถึงวันที่ สี่ สิงหาคมนี้นะคะยังไงคุณผู้
ถูก ต้องค่ะ
ครับ
ชมก็ไปติดตามรายละเอียดได้ที่ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ทั่วประเทศทุกสาขารีบหน่อยนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วก็มีหลายซีรีส์ค่ะ ต้องเลือกให้เหมาะสมกับการลงทุนเป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่เราจะกระจายความเสี่ยงได้ ได้รับผลตอบแทนทุก สาม เดือนค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราสามคนและทีมงานจะลากันไปเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ